ก่อนนะครับ ติดตามนะครับประเดี๋ยวนี้คนบ้านเฮาเชียงใหม่นะครับก็เฝ้าระวังเรื่องน้ำนะครับสำหรับ
ครับ
เชียงใหม่บ้านเฮานี่มีมีมีวิธีการป้องกันอย่างไรครับ
ครับ ก็คือตอนตอนตอนนี้ในเมืองเชียงใหม่เองจะมีน้ำท่วมอยู่สามรูปแบบนะครับคือหนึ่งอย่างที่เราเห็นกันที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็นน้ำท่วมจากการเอ่อไหลล้นของน้ำปิง
ครับผม ครับผมครับ
นะครับก็จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากทางตอนตอนตอนเหนือเองก็ต้องดูที่แนวคันดินครับว่าแนวต่างๆจะสูงที่อยู่ที่ประมาณสามเมตร
ครับผม
เจ็ดสิบเซนนะนะครับแล้วเราทาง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 เทศบาลทางเทศบาลพร้อมกับทุกๆหน่วยเนี่ยก็จะไปดูน้ำตามแนวฟันหลอต่างๆตามแนวที่ที่เป็นเป็นรูเป็นรูที่น้ำสามารถไหลเข้าไปได้นะครับตรงนั้นก็จะไปกั้นให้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 หมดทุกที่นะครับในในในแนวเขตของทางเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็น้ำท่วมจากการที่มีฝนตกหนักข้างในข้างในเขตเมืองตรงนั้นก็ทำยังไงก็ได้ให้น้ำสามารถลดลดลงไปให้ให้เร็วที่สุดแล้วในน้ำท่วมอย่างที่สามของเมืองเชียงใหม่ก็คือน้ำไหลมาจากบนดอยครับ
ครับผม อ๋อครับผม
จะจะจะมีค่อนค่อนข้างเยอะถ้าน้ำน้ำบนดอยฝนตกหนักหรือว่ามีน้ำไหลลงมาเร็วตรงตรงนี้น้ำก็อาจจะมีการท่วมท่วมขังได้ได้นานครับ
อ๋อ
นี้เราก็จะมาดูกันที่การการการแก้ไข หรือว่าการการบรรเทาน้ำท่วมที่เอ่อล้นจากน้ำปิงครับ
อ๋อครับผมก็
นะครับ
ฝากบอกประชาชนนะครับชาวเชียงใหม่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเตรียมรับมือไว้
ครับ ครับผม
เตรียมรับมือไว้
ก็คือใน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 วันนี้แล้ววันแล้ววันพรุ่งนี้นะครับที่เราจะมีมวลน้ำที่ไหลมาจากทางทางตอนเหนือค่อนข้างเยอะทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้เตรียมพร้อมทั้งคนแล้วก็ทั้งทั้งสิ่งของที่จะเข้าเข้าเข้าไปช่วยเหลือคนในในในชุมชนนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าในตอนตีห้าถึงหกโมงเช้าวันนี้น้ำน่าจะสูงประมาณสามเมตรสาม
ครับผม ครับผม
สามสิบเซนก็คือยังยังยังไม่เลยจุดจุดจุด
ยังไม่เลยจุดนะครับ
วิกฤตครับในช่วงนี้
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วนอกจากนี้เดี๋ยวท่านนายกไปดูตรงไหนอีกครับ
ก็คือตอนนี้จะไปดูตามตามตามแนวท่อครับที่อาจจะมีน้ำน้ำย้อนไหลมาจากน้ำน้ำปิงตรงนั้นต้องไปอุดกั้นให้ให้ให้หมดทุกๆที่ครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูตามแนวแนวแนวน้ำปิงต่างๆว่าจุดไหนที่ยังมีข้อข้อบกพร่องอยู่บ้างนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับผมโอเคได้สบายใจขอบคุณครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับนายกครับผมขอบพระคุณครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ทุกคนยังยังยังนอนหลับกันดีฮะแต่คาดการณ์ว่าจะมีวันที่สิบเก้าอีกอีกอีกลูกหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องดูว่าลูกนั้นจะเลี้ยวเข้ามาทางทางภาคเหนือของเราของเราหรือไม่นะครับ
โอเคได้
ต้องเฝ้าเฝ้ากันอีกอีกครั้งหนึ่งต้องในส่วนของเรื่องน้ำน้ำท่วมก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
ดีครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องฝาก
ฮะ
คุณลุงด้วยว่าว่าว่าตามจุดจุดนี้เองนะฮะเอ่อมีมีมีการเตรียมทั้งคนมีเตรียมทั้งทั้งทั้งของไว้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 สำหรับช่วยข้างในเมืองกันนะครับ
อ๋อครับ
ครับผมก็ในช่วงเช้าเองก็น่าจะยังยังปลอดภัยอยู่น้ำยังยังยังไม่ขึ้นเลยจุดเลยเลยเลยจุดวิกฤตครับ
ครับ
ครับผมต้องฝากด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับ
ฝากให้กำลังใจนายกนะเจ้า
ก็ ผมก็ กักเก็บน้ำนักมาได้ต้องปล่อยระบายออก
ครับ
ติ๊กๆครับ
ครับ
เพราะผมดูข่าวกลางวัน
ครับ
คืนนี้ยาวนานอยู่เจ้า
ครับ
ครับผมแม่วัน
เจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม น่าจะปีกี่โมงครับ
เดี๋ยวคงอยู่ที่จะเอาเอาเอาถุงทรายไปอุดตามท่อที่น้ำมันจะย้อนขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อครับครับ
คงอยู่อีกอีกอีกสักพักใหญ่ๆเลยเลยฮะ
สู้ๆเนาะ
ขอบคุณมาก
เล่นของเนาะ
แม่นครับ
ไอ้บอยจอดน้องผมเลยกะ